นี่คือเรื่องจริงของการสอบ O-NET ของรุ่นพี่ปีที่ผ่านมาครับ เกิดปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบกำกวม ข้อสอบไม่เคลียร์ ไม่รู้จุดประสงค์ของคำถาม ความผิดพลาดของข้อสอบที่ทำให้ต้องสอบใหม่ ปัญหาเรื่องสนามสอบ โดยประเด็นเหล่านี้ก็เป็นที่พูดถึงกันมากในแต่ละรุ่น และเป็นที่มาของชื่อรุ่นเด็กแอดมิชชั่นในแต่ละปี โดยเว็บไซต์ dek-d.com ครับ เริ่มต้นกันที่ปี 2553 เด็กแอดมิชชั่นรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่าเด็กแอดมิชชั่น 53 รุ่นผ้าปูโต๊ะ ซึ่งมาจากวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ จากคำถามข้อหนึ่งที่ถามว่า หากคุณแม่มาทานผัดไทยที่บ้าน เราจะต้องปูโต๊ะอาหารด้วยผ้าสีอะไร และคำตอบก็คือสีฟ้า เพราะเป็นสีประจำวันแม่ หลังจากมีการเฉลยข้อสอบข้อนี้ออกไปก็มีคำถามตามมามากมายว่า นี่มันเป็นตรรกะอะไรกันแน่เพราะแม่บางคนอาจจะไม่ชอบสีฟ้า ทิ้งไว้ให้เป็นปริศนาว่า ใครเป็นคนออกข้อสอบข้อนี้ และออกมาเพื่ออะไร มาต่อกันที่ปี 2554 ชื่อรุ่นของปีนี้ออกจะติดเรทนิดๆนะครับ เพราะมีชื่อรุ่นว่าเด็กแอดมิชชั่น 54 รุ่นมานีมีนม มาจากวิชาสุขศึกษา โดยเป็นข้อสอบบทความที่ถามว่า มานีรู้สึกว่าทรวงอกของเธอเล็กมากจึงไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนก็แนะนำให้มานีไปเสริมทรวงอกด้วยการฉีดสาร เธอจึงไปเสริมทรวงอกตามคำแนะนำของเพื่อน 3 เดือนถัดมาตื่นนอนตอนเช้าพบว่าเต้านมของเธอผิดปกติ จึงคลำดูก็พบว่ามีก้อนเนื้อแข็งกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ภายใน บีบแล้วก็รู้สึกเจ็บ บางครั้งมีน้ำเหลืองไหล และนี่ก็เป็นบทความติดเรทจนทำให้เป็นที่จดจำของเด็กแอดมิชชั่นรุ่นนั้นกันเลยทีเดียวครับ ส่วนในปี 2555 ก็เป็นรุ่นที่ไม่ต่างอะไรกับรุ่นนี้ครับ เพราะโดนงานเข้าต้องเลื่อนการสอบ gat pat ออกไปจากปัญหาน้ำท่วมใหญ่ หลังจากน้ำลดจนสามารถจัดสอบได้ก็ต้องมาเจอกับข้อสอบที่ถามว่า หากเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาต้องทำอย่างไร โดยคำตอบตามหนังสือสุขศึกษาตอบว่าเล่นกีฬา ซึ่งก็ไปตรงกับช้อยชวนเพื่อนไปเตะบอล ปีนั้นก็เลยได้ชื่อรุ่นว่าเด็กแอดมิชชั่น 55 รุ่นหนีน้ำไปเตะบอล ต่อกันที่ปีล่าสุดครับกับปี 2556 ที่ผ่านมา รุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า ตรุษจีน o-net วิทย์ 200 ซึ่งก็มาจากเหตุการณ์ที่สทศ.ดันไปจัดวันสอบ o-net ตรงกับวันตรุษจีน ซึ่งมีเสียงประทัดดังสนั่น สอบไปก็ตกใจไป จนทำให้เสียสมาธิในหลายสนามสอบ บวกกับในปีนี้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ เมื่อปัญหาข้อสอบ o-net วิทยาศาสตร์ชุด 200 ดันมีปัญหาทำให้ทางสทศ.ต้องจัดสอบใหม่ เหตุการณ์นี้ทำให้เด็กม.6 รุ่นนี้หลายคนถอดใจ ทิ้งความฝันในรอบแอดมิชชั่นกันเลยทีเดียว แค่ชื่อรุ่น o-net ก็พอจะรู้แล้วนะครับว่าข้อสอบนั้นต้องไม่ธรรมดาแน่นอน แต่ละรุ่นก็จะมีปัญหาด้วยกันทั้งนั้น รวมไปถึงรุ่นพี่ 3 กัปตันแบรนด์ Admission Reality 4 ที่ต่างก็เคยผ่านแล้วก็เจอมาเหมือนกัน พวกเขาจะเจออะไรมาบ้างในห้องสอบ o-net ไปติดตามกันเลยครับ
ในช่วงนั้นที่พี่สอบนะครับ ก็คืออากาศจะค่อนข้างร้อนทำให้แบบไม่ค่อยมีสมาธิในการสอบเท่าไหร่
รู้สึกแบบโอ๊ยคันคันไปหมดนะคะตอนในห้องสอบเพราะว่ามันร้อนจนแบบอึดอัดพูดไม่ถูกค่ะ
เหงื่อออก
แล้วคือแบบ ไม่รู้จะทำยังไงจนต้องแบบพยายามรวบรวมสมาธิของตัวเองให้ได้มากที่สุดในการทำข้อสอบอะค่ะ
พี่ลาเต้ก็ได้ไปถ่ายคลิปที่สนามสอบโรงเรียนปากเกร็ดนะครับ เรียกได้ว่าคนเยอะมาก เสียงดังอึกกระทึกตะกี้เสียงดังมาก
นี่คือเพื่อนโบนัสหมดเลยอะครับ
นี่ก็ใช่ นี่ก็เพื่อนโรงเรียนเดียวกัน หลังจากที่พี่ทำข้อสอบ o-net วิชาสังคมเสร็จแล้วเนี่ย พี่ก็ได้แชร์คำตอบไปหนึ่งคำตอบนะครับ ตอนนั้นค่อนข้างมั่นใจครับ
ข้อไหนที่คิดว่าถูกชัวร์
ข้อที่ถามว่าเป็นแบบลูกทาสลูกไทยอย่างเงี้ยรัชกาลที่ 5 ต้องอายุเท่าไหร่ตอบ 21 ปี
มั่นใจ
มั่นใจ
เดี๋ยวสรุปผิดว่ะ
อาจารย์ปิงครับ ถ้าผิดก็ต้องขอโทษจริง ๆ
รู้สึกว่าการแบ่งเวลาไม่ดีเท่าไหร่ เช่นวิชาที่ต้องคิดเยอะๆ อย่างเช่นภาษาอังกฤษ คณิต
วิชาภาษาอังกฤษแต่แบบมันไม่ค่อยพอสำหรับแอนนะคะ คือทำจนวินาทีสุดท้าย
ในขณะที่วิชาที่แบบ ไม่จำเป็นต้องคิดมาก เช่นพวกสุขศึกษา ศิลปะกลับเหลือเวลาให้เรานอนอย่างเต็มที่
หลับสบายเลย อึดอัดอะอยากออกค่ะทำอะไรไม่ได้นั่งรอแบบประกาศกว่าจะหมดเวลาก็นานมากค่ะนอนก็แล้วอะไรก็แล้วคือเพื่อนในห้องหลับบางคนหลับนี่ปลุกไม่ตื่นเลยค่ะเพราะ
ก็ตอนนั้นรู้สึกแบบคะแนนที่ได้ออกมาค่ะมันน้อย คือตอนนั้นเราก็พยายามทำเต็มที่ที่สุดแล้วตั้งใจอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็รู้สึกว่าข้อสอบมันก็โอเคนะเราทำได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบน้ำตาก็เริ่มไหลอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนั้นเป็นความรู้สึกที่แบบมันเฟลมากๆเลยที่แบบมันไม่ได้แบบ อย่างที่เราตั้งใจไว้อะค่ะ การทำ o-net เนี่ยค่ะ มันมีเวลาแค่ 2 ชั่วโมง ซึ่งมากกว่าวิชาของ7วิชาสามัญนะคะ แต่น้อยกว่า GAT PAT
เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงเขาได้ว่าตารางสอบขอเพิ่มขยายเวลาสอบก็คงทำไม่ได้ เราก็ต้องจัดการที่ตัวเราก็คืออยากให้น้องๆแบ่งเวลาทำข้อสอบให้ดีจะได้ทำทัน
ถ้าเรามีสมาธิแล้วเราอยู่กับตัวเองเนี่ยก็พยายามแบบตั้งสมาธิให้ได้มากที่สุด
ก็เลยอยากจะฝากน้องๆนะคะ คนที่ทำข้อสอบช้าเหมือนแอนนะคะ ก็คือให้พกนาฬิกาเข้าไปค่ะ แต่เป็นนาฬิกาแบบหน้าปัดนะคะ ไม่ใช่ดิจิตอลมันจะดีกว่าค่ะ
ทั้งปัญหาเรื่องพลาดในห้องสอบ o-net มีเยอะจริงๆนะครับ และก็เกิดขึ้นทุกปีทุกรุ่น เราจะเตรียมตัวกันอย่างไรเพื่อไม่ให้เรื่องนี้พลาดและเกิดขึ้นกับตัวเรา สิ่งที่จะช่วยได้นั่นก็คือการเตรียมตัวสอบให้ดีครับ เพราะสนามสอบ o-net เป็นสนามสอบที่ใหญ่ที่ทุกคนต้องสอบ แถมคะแนนที่ใช้ก็จะต้องไปถ่วงกับเกรดตอนจบม.6 อีกด้วย ว่าแล้ว 4 กัปตันแบรนด์ Admission Reality 5 แต่ละคนพวกเขาเตรียมตัวไปถึงไหนกันแล้ว ไปพูดคุยกับเขากันเลยครับ
สำหรับการเตรียมตัวนะคะสำหรับเบลคิดว่าตอนนี้สำหรับ o-net พร้อมประมาณแค่ 40% ค่ะ เพราะว่าเบลจะทุ่มไปกับความถนัดแพทย์มากกว่า เพราะจะสอบก่อน
เตรียมไปประมาณ 30% ค่ะ การแบ่งเวลาอ่านหนังสือนะคะ ก็จะแบ่งกันเป็นอาทิตย์ค่ะ สมมติอาทิตย์นี้ไอก็จะอ่านวิชาวิทยาศาสตร์กับวิชาภาษาไทยค่ะ ส่วนอาทิตย์ต่อไปก็จะอ่านสังคมกับอังกฤษ
เตรียมตัวไปประมาณ 30% ครับ เพราะว่างานที่โรงเรียนก็เยอะมาก กลับบ้านไปก็อ่านหนังสือนิดหน่อย แต่ว่าก็บวกกับงานที่โรงเรียนด้วย แต่ว่าอ่านหนังสือก็ อ่านที่โรงเรียนบ้างตอนที่แบบคาบว่าง ผมก็เอาหนังสือขึ้นมาทำ
พร้อมประมาณ 20%ได้ เหมือนกับว่าที่โรงเรียนเนี่ยมีกิจกรรมด้วย เราก็ต้องเตรียมตัวที่จะต้องทำกิจกรรมตรงนั้นด้วย เพราะว่าม.6 เนี่ยเป็นแม่งานด้วย
อาจจะเป็นเรื่องประมาทอะค่ะ ตื่นสนามอะค่ะ เพราะว่าเป็นสนามใหญ่แบบครั้งที่2อะเนาะ
การเตรียมตัวไปครับ สมมุติเรื่องนี้รู้ว่าจะออกสอบแล้วแต่บางทีก็ไม่ทัน หรือไม่ก็สติแตกเกิดแบบเจอแบบเฮ้ยคนนั้นมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบ้าง ร้อนบ้างอากาศบ้าง มันอาจจะมีสติหลุด
เราอาจจะยังเตรียมตัวไม่ค่อยพร้อม ไม่ค่อยมีเวลาอ่านเนื้อหามาก
ตัวเองเนี่ยชอบวอกแวกแล้วก็แบบไม่ค่อยมีสมาธิในการทำข้อสอบเท่าไหร่ ก็อาจจะแบบทำให้เราเนี่ยพลาดไปบ้างนะคะ อาจจะแบบตอบผิดหรือว่าที่คิดไว้อาจจะแบบไม่ได้ตอบหรือว่าลืมเขียนนู่นเขียนนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยถนัดวิทย์ด้วยเพราะว่าเรียนศิลป์คำนวณ แล้วก็น่าจะเป็นอังกฤษเพราะว่าไว้ไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่แต่ก็พอได้อยู่อะค่ะ
คณิตศาสตร์ค่ะ เพราะว่าเป็นวิชาที่แบบไม่ค่อยชอบแล้วก็ไม่ถนัดเลยอะค่ะ
ผมคิดว่าเป็นวิชาสุขะคือต้องบอกก่อนว่าในห้องอ่ะผมสอบได้ top สุขะแต่เผอิญว่าผมไปลองดูข้อสอบแล้วเนี่ยมันไม่หมูครับมันแบบว่าออกลึกมันออกแบบเป็นวิชาการมาก
น่าจะเป็นวิชาภาษาอังกฤษค่ะ อย่างเราอ่ะเราก็ไม่ค่อยแน่นแกรมมาสักเท่าไหร่
ไว้จะมารีวิวหนังสือเป็นวิชาสังคมค่ะ ก็วิชาสังคมนะคะ ไว้จะอ่านเป็นของอาจารย์ปิงค่ะ ก็จะมีอันนี้เป็นหนังสือของคอร์สเทอร์โบนะคะ ข้อสอบไทยสังคมเป็น 7 ครั้งย้อนหลังค่ะ ก็เพื่อนๆก็หาทำได้นะคะ ถ้าเกิดคนไหนที่เรียนกับดาวองนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้เรียนกับดาวองนะคะ ก็จะมีขายตามร้านหนังสือทั่วไปเลยค่ะ ในเล่มนี้เลยคลังข้อสอบสังคมนะคะ ก็เพื่อนๆก็จะหาทำได้นะคะ มันจะมีข้อสอบทุกเรื่องเลยค่ะ ให้เพื่อนๆได้ลองทำกัน แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเนี่ยไม่ได้เรียนดาวอง แล้วก็อาจจะหาหนังสือไม่เจอเพราะว่าอาจจะขายดีนะคะ ก็ไว้ก็แนะนำเล่มนี้เลยค่ะ เป็นสรุปเหมือนกัน เป็นหัวใจสังคม o-net ค่ะ ของอาจารย์ชัย ก็เพื่อนๆก็หาทำได้ ข้างในก็จะมีข้อสอบ o-net ย้อนหลังให้เพื่อนๆได้ดูด้วยค่ะสำหรับวิชาศิลปะนะคะ ไว้ก็จะ short note ค่ะของ ที่ไว้เรียนที่โรงเรียนนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็สำหรับข้อสอบก็จะปริ้นเป็นข้อสอบของข้อสอบเก่านะคะ ก็จะมีอย่างนี้เลย แนวข้อสอบ o-net แล้วก็ข้อสอบ o-net ปี 52 53 54 แล้วจะเป็นปีเก่ากว่านั้นนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะปริ้นมาทำได้นะคะ ในเว็บไซต์ต่างๆ ก็จะมีเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆก็ลอง search หานะคะ เป็นข้อสอบ o-net ค่ะ
สำหรับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็หนังสือที่ไอได้อ่านสอบเนี่ย ก็คือจะแบ่งเป็น section grammar กับ vocabulary ค่ะ grammar เนี่ยไอจะอ่านเรื่อง หนังสือ Gram X ค่ะ ของครูพี่แนน and Concept ค่ะ เล่มนี้ก็คือเหมือนจะสรุป grammar ในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยจะมีข้อสอบรวมพวกข้อสอบ admission รับตรง แล้วก็ข้อสอบมหาวิทยาลัยดัง ๆ ค่ะ เล่มนี้ก็คือจะช่วยทำให้เราเนี่ยปึก grammar มากขึ้น แล้วก็เล่มต่อไปถ้าเป็น section ที่เป็น vocabulary เนี่ยแนะนำเรื่อง ตะลุยโจทย์ vocab 1,000 ข้อค่ะ เล่มนี้เนี่ยคือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆน่ะได้ทำโจทย์ทุกรูปแบบแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น cloze test หรือว่าจะเป็น synonym word อะค่ะคำนี้ก็หนังสือเนี่ยก็ช่วยแบบทำให้เราเนี่ยจำศัพท์ได้มากขึ้น เล่มนี้ค่ะ Brand Summer Camp ค่ะ เล่มนี้เนี่ยเพื่อนๆถ้าไม่มีเนี่ยสามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ค่ะ เล่มนี้เนี่ยจะรวมข้อสอบแล้วก็เทคนิคลัดจากติวเตอร์ดังๆไม่ว่าจะเป็นครูพี่แนนหรือว่าจะเป็นคุณครูสมศรีค่ะ เล่มนี้ก็ถ้าเพื่อนๆอยากลัดเนี่ยก็เล่มนี้สามารถช่วยได้ค่ะ ข้อสอบ o-net เก่าคือจะเป็นเล่มนี้ค่ะสำนักพิมพ์ครูบัณฑิต ก็เล่มนี้เนี่ยจะมีข้อสอบย้อนหลัง 5 ปี ก็เพื่อนๆสามารถลองฝึกทำได้ด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับวิชาการงานอาชีพนะคะ ก็จะมีหนังสือสรุปรวบยอดค่ะ เป็นแบบ หนังสือรวมทุกหน่วยของวิชาการงานนะคะ ก็คือจะมีเล่มนี้ของสำนักพิมพ์ไฮเอ็ดก็ น่าสนใจค่ะ เพราะว่าจะมีสรุปในทุกๆบทของวิชาการงานด้วย ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากทำข้อสอบ ก็จะเป็นเล่มสำนักพิมพ์เดอะบุ๊คค่ะ ก็คือเป็นเล่ม o-net ม.6 เล่มนี้เนี่ยจะมีการรวมข้อสอบทั้งวิชาสุขาการงานแล้วก็ศิลปะค่ะ
หนังสือสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ที่จะสอบ o-net นะครับ ผมก็เลือกเล่มนี้ครับ ความคุ้มของมันคือมันครอบคลุมทุกเล่ม ครอบคลุมทุกเรื่องครับ มันไม่ใช่มีเฉพาะ O-NET มันมี เอนทานเก่าๆ มี pat 1ด้วยครับ มีโจทย์หลายปี มีข้อสอบเก่าๆเยอะมาก ต่อไปเป็นวิชาสุขศึกษานะครับ และพละศึกษา ผมก็เลือกเล่มนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือรวม O-NET ก็คือจะมีทั้ง 8 กลุ่มสาระ
วิชาภาษาไทยก็จะอ่านของอาจารย์ปิงค่ะ ก็จะมีคอร์สเป็นคอร์สเทอร์โบกับคอร์ส intensive เนี่ยค่ะคอร์สเทอร์โบเล่มนี้ใช่ไหมคะ ก็จะสรุปเนื้อหากระชับมาก จะเป็นพวกหลักภาษาทั้งหมดเลย แต่ว่าก็จะสรุปให้ อันนี้จะเป็นเหมือนกัน แต่ว่าเป็นหลักภาษาเหมือนกัน แต่ว่าเนื้อหารายละเอียดจะเยอะกว่า คือเราจะได้ลึกกว่า ถ้าเราเอามาสรุปเองเนี่ยค่ะ ก็ถ้าอย่างฟิสิกส์ก็จะเป็นของ On Demand ค่ะ เป็นเล่มนี้ V Series แล้วเกิดเป็นเกี่ยวกับเคมีชีวะ เบลก็จะสรุปเองใส่โน้ต อย่างเคมีจะสรุปมาจากของอาจารย์อุค่ะ จะสรุปพวกสูตรพวกเนื้อหาเอง แล้วก็ชีวะจะสรุปมาจากของ BioBeam แล้วก็มีของพี่เต้นแล้วก็ Essential Biology ค่ะ ก็อย่างหนังสือที่เบลงานแนะนำก็คือมีประมาณนี้ แต่ว่าถ้าใครอยากดูอีกก็คืออยู่ที่บล็อกนะคะ ตอนนี้คนรอบข้างเบลอย่างเพื่อนก็ค่อนข้างที่จะแบบ active ตัวเองมาก คืออ่านหนังสืออ่านอะไรกันดึกมาก เขายังโทรมาถามเบลเลยว่าแบบเอ้ยอันนี้ท่องตรงไหนอะไรดีแบบยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างมีความกระตือรือร้นมาก
ค่ะที่บ้านของไอซ์เนี่ยก็ไม่ได้กดดันอะไรกับเกี่ยวกับการสอบมากค่ะก็พยายามให้กำลังใจเราแบบไม่ว่าจะแบบอาจจะพาไปกินของอร่อยๆแบบให้เราแบบแก้เครียดบ้างเพราะท่านก็รู้ว่าไอซ์ก็ค่อนข้างเครียดกับการสอบครั้งนี้พอสมควร
รู้สึกตอนนี้คนรอบข้างผมที่เป็นเพื่อนๆที่จะต้องสอบ O-NET นะครับ ผมก็เห็นว่ามีความกระตือรือร้นจริงๆอ่ะเพื่อนที่แบบสนิทกันนะครับ จากแบบเฮ้ยช่างมัน กลายเป็นแบบว่าทุกเช้ามาก็เอาหนังสือมาเนี่ย แล้วก็มานั่งถามเพื่อนว่า พอติดปุ๊บก็นั่งถามเลยว่าเออเนี่ยข้อนี้ทำยังไง ซึ่งผมคิดว่าเออมันดีมากสุดยอดเลย
สำหรับเพื่อนๆที่จะสอบ O-NET ในครั้งนี้นะคะ ก็มีสมาธิให้มากๆ แล้วก็อย่านอนดึกนะคะ ก่อนวันไปสอบ
อย่าเครียดมาละกันที่ฝากไว้เลยเนี่ยอย่ากดดันตัวเองเพราะว่าถ้าเรากดดันตัวเองเนี่ยมันเหมือนแบบ เรากดตัวเองไปแบบทำให้เราแบบดูต่ำลงแบบอาจจะทำให้เราแบบเครียดมากขึ้นหรือว่าทำให้เราเนี่ยกังวลในเรื่องอื่นๆมากเกินไป
ผมคิดว่าการสอบครั้งที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยากและแบบดูไกลตัวสำหรับใครบางคน แต่ว่า O-NET เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่เกินเอื้อมครับ
O-NET เต็มที่ได้คะแนนตามที่หวังทุกคนสู้ๆ
พยายามมีสติอยู่กับตัวเองนะครับ ถ้าง่วงก็หาลูกอมเข้าไปรับประทาน แต่อย่าไปเคี้ยวให้คนอื่นเขารำคาญละครับ
รุ่นน้องปี 57 ปีนี้สู้ๆนะคะ สู้ตาย
สู้ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
ไปด้วยกันติดด้วยกันครับ
อยากให้เพื่อนๆทุกคนสู้ๆ เราก็มีความกดดันด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคนที่ admission เองหรือคนที่สอบกสพทอย่างเบลใช้ความกดดันนั้นเนี่ยเป็นแรงผลักดันทำให้เราพยายามมากขึ้น แล้วก็พิชิตคณะในฝันของเราให้ได้ค่ะ
เอาละครับ ทั้งหมดก็เป็นบรรยากาศของสกู๊ปพิเศษ O-NET เป็นประสบการณ์ที่สำคัญจากรุ่นพี่ฝากถึงรุ่นน้องในรุ่นนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบ สนามสอบ เครื่องมือสื่อสาร หรืออุปกรณ์ในการสอบ ล้วนแต่เป็นปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วทั้งนั้น หวังว่าปีนี้จะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยนะครับ สุดท้ายนี้พี่ลาเต้ก็ต้องขอให้น้องๆ โชคดีกับการสอบ O-NET ครั้งแรกและครั้งเดียวของน้องๆม.6 ทุกคน แล้วมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้า สวัสดีครับ